บร้อยแล้วมากินข้าวนำกัน เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว ทอดผักเป็ด ตำส้มหน่อไม้ต้มบ้าดเธอ ของโปรดทั้งนั้นเลย ข้าวเหนียวฮ้อนๆ <laughs> ข้าวเหนียวฮ้อนๆจ้า มาเพิ่มพุงกันหน่อย ข้าวเหนียวหนึ่งไม่มา อืมฮ้อน ยังฮ้อนอยู่ ข้าวเหนียวติดมือ ข้าวเหนียวฮ้อนตำมะฮุ่งเผ็ดๆ อืม ร้อนร้อนอยู่เลยร้อนอยู่เลยกินไม่ได้ กรอบ วันนี้ตำลูกเดียวตำพอเป็นแจ่ว กินกับผักเป็ดทอด ลูกเดียวก็เยอะแยะเลยเพื่อนๆมะกอต้นนี้อร่อย มีฝนมีลมมาต้องหาไม้ค้ำไว้ดีๆเลยจะได้มีกินตลอด กรอบ แพรหนึ่งกรอบ แพรหนึ่งไม่กรอบ ชอบกินคนละอย่าง คนหนึ่งชอบกินกรอบคนหนึ่งไม่ชอบกินกรอบ
ผู้เฒ่าบ่มักกินของ บ่กินได้บ่กรอบ เหลือแต่หวานซื่อ
กรอบมันกรอบมันก็เคี้ยวง่าย อืม ข้าวเหนียวนิ่มแต่ต้องแบให้เย็นก่อน มันนี่นะ
นี่เด้ ลมเป่ามือไปทั้งหมดเลย หมดเลย ลมเป่ามือ
ที่ที่ฝานมะละกอก็แหมสุดยอดเลยเนาะ
มีผู้ฝันไหนสิ
อืม
แล้วทุกคนฝันเนี่ย
ต้นน้ำไม้ปลูกเองจากยุคก่อ มีกินทุกอย่าง ผักเป็ดมันก็ขึ้นเองน้ำบอ แค่นี้เด้อค่ะกินข้าวก่อน